สวัสดีค่ะทุกคนเรามาปรับสวนกันต่อนะคะ ปรับพื้นที่ต่างระดับนี่ค่ะ เมื่อเช้าเรามาปรับไปบ้างแล้วนะคะ ตรงนี้ ก็เดี๋ยวก็จะมาถากลงไปเพื่อให้เรียบเสมอ เดี๋ยวเราจะได้ ปูผ้าคลุมวัชพืชนะคะ ตรงนี้เป็นเนินร่องรถไถนะคะ เมื่อก่อนเราให้เขามาไถเป็นร่องทีนี้ เราไม่ต้องการที่จะทำเป็นร่องแล้ว เพราะว่าจะทำให้มันเป็นพื้นที่เรียบแล้วเราจะปลูกผัก เชิงผสมผสานนะคะ ก็เลยต้อง มาทำถากเองด้วยมือนะคะ ก็ให้เรียบเสมอกัน
ที่ต้องมาถากเองด้วยมือแบบนี้เพราะว่าเราปลูกผักไปบ้างแล้วนะคะ ปลูกพืชปลูกผลไม้ไปแล้ว รถไถเข้าไม่ได้แล้วค่ะ แล้วก็กั้นรั้วแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องมาทำเองค่ะทุกคน ทั้งแปลงนี้เลยนะคะ ที่ต้องทำเองใหม่ ปรับเกลี่ยให้ เรียบเสมอกันนะคะ ก่อนคลุมผ้าเนาะ
นี่เลยค่ะทุกคนบริเวณนี้เสร็จไปอีก เป็นวาที่เราเกลี่ยพื้นที่ให้เรียบนะคะ เดี๋ยวมาเกลี่ยกันต่อจ้า
เศษหญ้าบริเวณตรงนี้เยอะมาก เดี๋ยวเราจะถางแล้วก็เอามาถม ที่ท่อวงนะคะ เพราะว่า จำนวนที่ว่าเราถมหญ้าถมเศษหญ้าลดลงไปบ้างแล้วค่ะ เสียงดนตรีที่ได้ยินอยู่นี้เป็นเสียงกระจายข่าวของหมู่บ้านนะคะ รอฟังว่าผู้ใหญ่บ้านเขาจะประกาศอะไรเนาะ
ทราบนะครับ วันนี้ก็ได้มีสมาชิกในหมู่บ้านของเรานะครับได้เสียชีวิตลง
อ่ะ
นะครับ ก็คือคุณพ่อศักดา รัตนวันนะครับ อยู่ข้างวัดนะครับได้เสียชีวิตลงแล้วนะครับฉะนั้น พ่อแม่พี่น้อง
ศักดารัตนวัน
ที่อยู่ทางบ้านนะครับ ถ้ารู้แล้วหรือว่าทราบแล้วนะครับก็
ไหนอะ
ท่านอยากจะไปนะครับ ร่วม ในการนะครับ ดูแลในครั้งนี้นะครับในเรื่องของ ทำความสะอาดศาลาหรือไปช่วยกันนะครับคนละไม้คนละมือนะครับ โดย
ไข่ตายนะยุ
พ่อศักดารัตนวันผู้ใดอยู่ห่างวัด โอ้คุณอะ
รัตนวัน
พ่อไข่อยู่ข้างวัดบ่รู้อะ
ทางนั่นเหรอ อันสามอันแล้วก็ ให้มันใหญ่ขึ้น แต่มันบ่เลื่อยได้นะ อันมะเขือเทศเพิ่นคือที่แต่ละ
<laughs>
เนี่ยแล้วมันนึกถึงยำมันใหญ่มันเป็นอย่างงี้นะเว้ย มันใหญ่มันเกะกะกันหมดเลยนะเว้ย
สุนารีแห้งมาจุ่มกัน10ต้นคุณจ๊ะ
เฮ้ย
มาจุ่มกอเลย
เอาเขายังไม่ได้ปลูกหรือเปล่า
ปลูก
หรือว่าปลูก
ลูกเต็มต้นเลย
ประเทศอย่างปลูกยังไง
มาจุ่มเลยเป็นที่ กำหอบอุ้มเลย นั่นค่ะ
เขือเทศฉันพร้อมไปมาก เอ็นเคเลเทมันละ อยู่มาไว้เลย
เดี๋ยวจะทำที่ปลูกกระหล่ำปีดาวต้องพางสแลน
มันอัน
โรงเรือนจะพังพาลี่
เขาว่าสิซื้อถุงไอ้นั่นมาดีเพราะว่าถุงแสนดีอะไรน่ะ
เหงาไปพุ่น ลุงแซนดี้เหรอ
เออเขาว่าสิปลูกกะหล่ำดอกอะเออกะหล่ำปีแล้วก็บรอกโคลีจั่งซี้นะ
อ๋อ ก็ดีนะ
เอาเป็นถุงเดียวถุงเดียวอะ
มันก็ปรุงดินง่ายด้วย
เห็นเขาปลูกกันเห็นอีวลัยฟาร์มมันก็
เออ
ใส่ถังไอ้ใส่ท่อน้อยแหน่ใส่เป็นถุงแหน่หยังแหน่
ถุงก็ไม่ได้แพงนะ ก็ได้หลายอันนี้ มันมีทั้งถุงขาวถุงดำ
ถุงขาวมันจะเย็นกว่าบ่ มันก็บ่ร้อนแดดอะ เห็นส่วนใหญ่เขาใส่สีขาวกันนะ
ลุงที่เขาปลูกสลัดเขาก็ใส่ถุงนะ ปลูกถุง ปลูกถุงน้ำต้องถึงนะ ปลูกถุงน้ำบ่ถึงอ่ะ
ผักฉันก็เริ่มใหญ่ละ แต่ว่าแมงเริ่มมากินผักเบี้ยผักแล้ว ที่เหลือบ้าง
ต้องคุมไว้ ฝาชีคุมหรืออะไรคุม
มันสิได้ยอนปลูกได้แล้วจ้ะ มันใบมันเริ่มมานั่นไอ้ต้นมันโยกเยกเกินอะถ้าเอาไว้ยาวมันก็
ต้นมันโต
มันยาวเกินมันไม่ได้รับ อะไรนะบ่มีสารอาหาร
เมื่อกี้ก็เป็นเสียงน้องสาวนะคะ ทุกคนมาคุยด้วย มาคุยปรึกษาด้วย ก็ทำสวนอยู่ข้างๆเรานี่เองค่ะ สวนของเขาก็คือกั้นรั้วข้างๆเรานี่เอง ตอนนี้เขากำลังเพาะผักของเขาไว้เยอะเลย แล้วก็ไปช่วยทำสวนให้แม่ด้วยค่ะ ทำสวนข้างครัวให้แม่ อันนี้ก็เป็นรากมะรุมนะคะทุกคน ยาวเฟื้อยเลย จะตัดออกก็ยังไงกลัวต้นเขาตายไปก่อนนะคะ ก็ปล่อยไว้แบบนี้ วันนี้ก็จะขอลาไปก่อนสำหรับการถางหญ้าและก็ทำความสะอาดสวน เกลี่ยและปรับพื้นที่ในสวนไปด้วยกันในวันนี้นะคะ ขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้จะมาทำต่อนะคะทุกคน วันนี้เหนื่อยมากแล้วค่ะ โอเค ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ จาก BannSaendeeGarden นะคะ